สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไหว้สวยๆนะคะ สักหนึ่งแมตช์นะจ๊ะ ก็ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องซิริ Channel นะคะ ก็วันนี้รับบทเป็นเอ่อทำภารกิจเป็นแม่ค้าขายทุเรียนนะจ๊ะมาดูว่าภารกิจเรานะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ ช่วงโควิดเนาะ <laughs> ก็ทำอะไรได้นะคะ หยิบจับอะไรได้ตอนนี้ก็คือทำไปก่อนนะจ๊ะ ด้วยความที่เราเป็นลูกแม่ค้ามาก่อนด้วย เพราะว่าแม่เป็นแม่ค้าขายผลไม้ ลูกก็ เดินรอยตามเลยจ้ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ตอนนี้ขายหมดจ้ะ เหลือแต่จะขายทองขายนาขายรถขายบ้านแล้วนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ออเดอร์เรานะคะ อยู่ข้างหลังนี่อันนี้ก็คือเป็นออเดอร์ของวัน ของวันของของเมื่อวานที่ลูกค้าสั่งไว้ เรากำลังเริ่มทยอยไปส่งขายทุเรียนยังไงให้ได้
หนึ่งร้อยกิโลภายในสิบนาที
หนึ่งร้อยกิโลภายในสิบนาที เราจะมาบอกเทคนิคกันค่ะทุกคน เออ เพราะว่าเมื่อวานงงนะงงจริงๆเพราะ
ยอดแชร์ ยอดแชร์ปังมาก
เออยอดแชร์ปังมากงง คือเมื่อวานน่ะ ลงลงรูปไป แล้วทีนี้แค่สิบถึงสิบห้านาทีแชทแบบตึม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 เลยจ้า ไม่น่าเชื่อว่าแบบเฮ้ยเราก็เป็นแม่ค้าได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่แหละครับ คือที่มาที่ไปของความปัง ไม่รู้ว่าคนจะมาซื้อทุเรียนหรือซื้อแม่ค้ากันนะครับเนี่ย
ก็เมื่อวานเอามาร้อยโลก็หมด แล้วเราส่งแค่รอบเดียวคือเราแพ็คกันประมาณ เราเริ่มทำประมาณสี่ห้าโมงเย็นแล้วก็เริ่มส่งประมาณทุ่มสองทุ่มเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะว่ามีคนอ่ะรอกินรอของเราด้วย แล้วทีนี้หมดเกลี้ยง แล้ววันนี้ก็เลยนั่งคุยกันกับพี่สาวว่าเฮ้ย ไปเอามาอีกดีกว่าเพราะแบบยังมีคนรอ รอที่แบบว่าจะกิน อีกเยอะที่ยังไม่ได้กินเมื่อวาน แล้วทีนี้พอมาวันนี้นะคะ เราก็ไปรับไปคัดทุเรียนมาตั้งแต่เช้าเลย จากสวนเลยเนาะคือคัดแบบคัดเองกับมือเลยนะจ๊ะรับรองไม่ผิดหวังนะจ๊ะเพราะฉันคือลูกแม่ค้านั่นเองเออ เพราะว่าแม่สอนมาดีแม่บอกเทคนิคการเคาะการฟังป๊อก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 คืออะไรยังไง ฟังยังไงนุ่มหรือยังกรอบหรือยังอะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้อยากจะบอกว่า ภูใหญ่มาก จริงๆอ่ะเราต้องลงเองลงไปสวนที่เทคนิคเทคนิคนึงเนาะที่ที่เป็นแม่ค้าทุกคนที่ที่ต้องรู้คือ เราต้องลงไปสวน ไปคัดเองกับมือ ไปดูว่าภูนี้แก่ยังอ่อนยังสุกยังอะไรอย่างงี้ คือไปดูเนื้อแล้วไปไปดูแบบ ไปดูเองกับมือน่ะ เราถึงจะกล้าเอามาขายต่อให้ลูกค้านะคะ เออ แล้ว ฉันงงมากอยู่ๆฉันก็ได้เป็นแม่ค้าแบบ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นแม่ค้าเต็มตัวในอนาคตก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ก็ วันนี้นะคะ ก็เปิดรับออเดอร์สองรอบสำหรับใครที่ ยังไม่รู้ว่าเราขายอยู่ช่องทางไหน เดี๋ยวจะทิ้งเฟซหรือว่าช่องทางการติดต่อเข้าไปในในในลิงก์นี้ให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ อืม วันนี้ส่งสองรอบเนาะ ก็คือรอบบ่ายโมง ตอนนี้คือบ่ายบ่ายโมงก็แหละกำลังออกมาส่งค่ะ มีรอบบ่ายโมงแล้วก็รอบอีกทีรอบสี่โมงเย็น ใครอยากรอทานทุเรียนนางงามนะจ๊ะรับรองไม่ผิดหวังนะจ๊ะ รับประกันความ
ตอนนี้ตอนนี้หิวแล้ว เออ ตอนนี้หิวแล้ว เดี๋ยวไปหาทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปส่งต่อนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็มา พักเบรกก่อนกินข้าวเติมพลังหิวข้าวมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ส้มตำปลาหมึกเนาะพิกัดอยู่แถวเส้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรแถวแถวโรง ไปรษณีย์ในเมืองอุบลนะคะ มาแล้วอีกหนึ่งเมนู นี่ ร้อน ร้อนๆเลยต้มแซ่บ อันนี้คือเมนูที่เรามากินประจำ ร้านประจำของเราเลย ชิม เดี๋ยว ชิมนี่ก่อน อยากจะบอกว่า ปลาร้าเขานัวมาก แซ่บ อันนี้คือ เมนูของโปรด
อืมอือหือดี สดมาก ดี เดี๋ยว อือหืออือหือยังอีกยังไม่ชงอีก อร่อย ร้อนดิ อร่อยอร่อยพี่อนันต์ชอบ ดี เดี๋ยว ขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจต่อตะลุยตะเวนส่งต่อ ไปไปกินข้าวกัน
ไปจ้าที่สุดท้ายแล้วนะคะ ของรอบแรกนะคะ เริ่มส่งตอนบ่ายตอนนี้บ่ายสามแล้วไม่ขายเง่าแล้วค่ะตอนนี้ ไปค่ะส่งมาริยงที่สุดท้าย ไปจ้าที่สุดท้ายแล้วนะคะ ของรอบแรกนะคะ เริ่มส่งตอนบ่ายตอนนี้บ่ายสามแล้วไม่ขายเง่าแล้วค่ะตอนนี้ ไปค่ะส่งมาริยงที่สุดท้าย นี่มารีวิวการส่งของแม่ค้า